สวัสดีครับผมพี่น้อง นี่หลอดผ้ามาเลาะเมืองไห้เมืองหน้าพี่น้อง เขากำลังได้ปุ๋ยครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยมือนั่นนะครับ มือฝนตกวันอาทิตย์ก่อนพี่น้อง หาหกมือนะครับ กำลังงามครับ ครับ นี่ครับพี่น้องเขาครับกันแท้ ขนาดฝนบดีเด้พี่น้อง น้ำกับ นี่ซ้ำนี่แหละครับนี่พระท่านหล่นกันแท้จะเครืออยู่พี่น้อง ใต้ตะหน้าพี่หลอดเป็นห้อมน้ำค่ำกระเทือนครับ ขันซุ่มกับซุ่มโดนนะพี่น้อง นะครับ บรรยากาศพี่น้อง นะครับพี่น้อง เขา ถือปุ๋ยกำลังเขียวงามพี่น้อง ได้การอยู่ครับแรงๆครับผม นะครับ ให้อยู่พี่น้องงามอยู่ครับ ครับพี่น้อง กำลังเขียวครับ กำลังถือปุ๋ยครับ เกี่ยวจักหน่อยอยู่พี่น้อง พ่อได้กินอยู่บ่ครับ นะครับ ครับพี่น้อง เขาได้ถือปุ๋ยครับกำลังงามพี่น้อง น้ำก็บ่หลายหรอกครับ ขังจักหน่อย นะครับ ถ้ามาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้องเลย นะครับ เดี๋ยวหน้าใกล้ๆกันพี่น้องเบิ่ง แรงครับครับ ฟังนี่บ่มีน้ำเลยพี่น้อง หน้าพญาหลอดเป็นหัวใจหน้าครับ ตกซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็หงครับ น่านบกพร้อมพี่น้อง นะครับ นะครับเขา ได้ผลอยู่พี่น้องใครอยู่ครับผม ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้องพอดีหลอดผ้ามาเลาะให้เลาะหน้าครับผมเราเบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้อง บ่มีคลิปสีลงพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ